ข้าลืมถวายอาหารนี่ให้กับท่านนะ เออ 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 ข้าได้สมุนไพรนี่มาด้วยความบากบั่นจากป่าไม้จันทร์นู่น ข้าทำให้ท่านด้วยความรัก โปรดรับเอาไว้ด้วยเถิด อ๋อ อ๋อ จู่ๆก็เกิดฟ้าผ่ามีพายุฝนเข้ามา ไม่ใช่ฤดูมรสุมสักหน่อย
จุนทะ จุนทะ เทอาหารที่เหลือนี่ ลงในดินให้หมด อย่าเอามันไปให้ใครอีก
มาเถอะพุทธะ ระวังด้วยนะ
อานนท์ ปูผ้าห่มของเรา ระหว่างต้นไม้สองต้นนี้ เราจะพักที่นี่ล่ะ
ครับพุทธะ อนุรุทธะ
พุทธะ ท่านใช้ทั้งชีวิตชี้ทางให้เห็น ความจริงที่มองไม่เห็นของชีวิต และเมตตาวิญญาณที่น่าสงสาร
เกิดอะไรขึ้นน่ะอนุรุทธะ
เจ้าอดทนเป็นเลิศ แล้วทำไม ถึงได้ร้องไห้ได้ล่ะ
ภิกษุทั้งหลาย ข้าเพิ่งจะตระหนักได้ว่า พุทธะจะเข้าสู่นิพพานคืนนี้
อานนท์ ศีรษะของเรา ควรจะหันไปทางทิศเหนือ เราจะนอนตะแคงขวา
ครับพุทธะ
ภิกษุทั้งหลาย หากพวกท่านทั้งหลายนั้น ต้องการแสดงความเคารพและให้เกียรติเรา พวกท่านจงทำแต่กรรมดี และมีสมาธิทุกขณะจิต